ยิน ยิน ลุงเบิ้ลมาส่งตู้
แอน <laughs> เอาตู้มาส่งเรื่องเด้อ
นี่น้องเมฆก็ได้ขี่สามล้อเอ้ย
จักมาส่งบาท จักมาส่งพ่อ
ยืมพาเมฆไปหลอกกันนะเติมน้ำมันเต็มถังนี่ไปลุงเบิ้ล
เอาเลย
<laughs> โอ้ยพาร้านขี่หลอกไหนก็บ่ได้
อะไร ที่ไม่เนี่ยหาเรื่องมันตายกลางทางยาก้
เอ ยแนวนี้แล้วมันจะขักนั่น
มันนอกกลางทางเห็นไหม
เออยู่ไปน้ำแน่
เออเนาะ <laughs> มันไทยตายว่ามันคนตายแหละก็ปืน ไขไขไข
<laughs> น้องเมฆเนาะขักน้องเมฆเนาะ อืมเอ้ยเมฆคอยนี่
เด้อเดี๋ยวเด้ออ๋อตัวเอ็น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 อะไรแบบนี้
ขักแล้วโอ้ตัวก็ได้สุดงามแถวนี้สุดแข่ มาส่งแล้วมาส่งแล้วเอาพูนพูนเกี้ยวไว้พูนเบิ้ล เดี๋ยวเกี้ยวหันใส่ เออ
ตาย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 เฮ้เฮ้ตัวตาย โอ้เจ็บปากของลูกเลยบอกว่าเลย โอ้โห
อ่า
คักแล้วบ่อยากลงแล้วบัดนี้ฮะ
ติดใจอยู่ไหม
อ่าบ่อยากลงแล้วฮะหมอเมฆนะ
ยัง
ลงพ่อไง
ฮะ ลงมาในแม่บัดนี้
เอาลุกด้วย เอ้ยอยากหัวเนี่ยอยากหัวอยากให้เนี่ย
ลงลงมานี่
เว้ย เอาลุกเด้อเอาลุกเด้อ ลงนั่นนี่อ่าเนี่ยเอาลง
ยิ้มเลย
ลงมาสิเอาลง
ใจเลย
เออสิเอาลงนี่มามาเอาลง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  ลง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  บอกเอาไปลง เอา เอาแบบไง เอาลงไงก็มันไงก็
เห็นรถยัง ไปเลยไปบ้าน
คิงไปส่งอันลุงเบิ้ลนะบัดนี้
ลบพันตาปะ ลบพันตา เออต้องลบพันตาพี่พี่
อืมลง
สองสองหางนี้ สองหางอย่างนี้ไป
สิเล่นอยู่นี่บ่บัดนี้สิขึ้นขั้นนี้แล้วบัดนี้ เป็นยังต้องหัวบ่
ฮะ
บ่คิง
อ้าวหนักหัว
เป็นยังต้องหัว
มา เบิ่งเด้อขี่มาเด้อนางโทษจริง
นางขีน
เนาะมามาช่วยแม่แม่มันเบิด
เอาแล้วน้ำมันได้เติมน้ำมันได้ เออสิได้จูงแล้วบัดนี้
แม่แม่เพิ่งไปได้
บ่ได้ถือมาคือกัน ได้อยู่ได้อยู่ไปรถ เออได้อยู่ไปกลับได้อยู่
จะว่าจะมันแม่แต่รถหนูอ่ะ
เอ้ยเงียบไปเว้ยสวัสดีจ้าปาลุงสวัสดีจ้าปาลุง
สบายดีปีใหม่ว่าสิ สบายดีปีใหม่เด้อป้าลุง
สบายดีปีใหม่เลยปาลุง
อืม
สบายดีปีใหม่เลยจ้าปาลุง
เออปีใหม่แล้วได้มื้อนี้
เอานางเปิด
อืม
อาจอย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 หมดมาแม่
เหมือนนางหมิว
นี่นี่ หมดมาแม่ เป็นยังแกะหมด
ถูกไหม
ไม่ขุด ตันเลย เออเออ เอาเอาหัวซักไหมหัวซักไหม เอ็มลงตัวผมตุ๊กเอ๊ะบ๊ายบายเด้อบาย
อ้าวเอื้อยสิเมื่อป้าแล้ว
เมื่อก็เด้อบาย
เอื้อยสิเมื่อป้าได้แม่ บ่สนว่าเมื่อโลด <laughs> บ่สนเอื้อยสิเมื่อป้าแล้วไปไปไป ไปเล่นน้ำเอื้อยไป บ่อยากลงแต่สามล้อไปเลยนี่
กินใจจะไม่
บ่คักบ่
ซื้อซื้อมาเลยจีไม่
คักบ่สามล้อนะฮะ
เดี๋ยวสิน้ำขอเท่ารันเมื่อเลย นะ จัง เด็กบาย บายเด้อ ว้ายเอาไปใส่ละไปใส่ใส่ไม่ใส่ ใส่ อีหยัง เป็นหยังนี่
เบิ่งห่านแล้ว
อีหยังเนาะ
เพิ่นเห็นห่านแล้ววะเด้
เอ๊ะ เป็นนิ้ว
เห็นห่าน
ปิดปิด
ห่านไปย่างแล้วไหม
ไปไหน
พิงเลยได้ พันหอดอ่างปลาเลยพิงรถ
เป็นยัง เอาเป็นยัง เอาโอ้โอ้
โอ้ย ลุกขึ้น
เพื่อน
เออบ่อปลาเพิ่นซึมนั่นน่ะ
นัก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 หางก่อน เอาโอ้โห มึงมาดิเปิดความคิดมึงมึงขี้เกียจ ไม่ใส่ไม่ใส่ ตาคนไม่ใส่ เออ ยังเอาย่านย่าน ใส่รอยังใส่หมวกโอ้โอ้โอ้ใส่หมวกด้วย
อ้าวบัดนี้ก็จับอาบน้ำเรียบร้อยเลยเด้อจ้า ว่า จับอาบน้ำเรียบร้อยแล้วแต่งตัวแล้วแล้วก็โซยเสื้อแขนยาวบัดนี้ก็เนาะ ไปอยู่ซื่อๆได้ มันนะว่า หอมแล้วก็โตผลพี่น้อง ทาอ้อยแล้วก็ทากับแป้ง ผิวจังบ่แห้ง หอมชุยชุยแล้วบักหลาหอมชุยชุยแล้ว เบิ่งขี้ชบนี่ขี้ชบนี่
เอา
ขี้ชบนี่ขี้ชบนี่ ขับรถเฉย เอาบาดนี้เล่นไปเล่นมาพันไห้อยากกินนมพี่น้องเอ้ย กินนมก่อนเพิ่นว่า กินนมแล้วก็นอนกินอยู่นี่เลย อ่าเอานอนวางนี่แหละ
แม่
มันยังบ่ลมเนาะพี่น้อง เอาพี่น้องเบิ่งนี่ สบายบ่นี่
สวัสดีจ้าปาลุง
อุ้ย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 
คนรอ
นี่เสื้อแขนยาวเพิ่น มีผมอ่ะนี่ อาบน้ำให้เอื้อยเพิ่นแล้วก็อาบน้ำให้น้อง อาบน้ำอุ่น ใส่เสื้อแขนยาวเนาะลูกเนาะ จะน้อยก็ ลมวีวีมาแล้วก็หนาว
จับนม นมได้เดี๋ยวนี้ แม่น้องไปถึงยังมาเนี่ย
ถือไหม เอ้า นะ ปล่อยมันแห้งก่อนเลย ต้องเปลี่ยนมา
เออเออเออ
โอ้เอาหมวกออกเอาหมวกออกโอ้ เอาเอาหมวกออก
ต้องตามใจ
สิไปซนแล้วสิไปซนแล้วบัดนี้